ไม่ไหวแล้ว ใครไม่ไหวแล้วขอมือหน่อยใครไม่ไหวแล้วเอาใครไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วในนาทีที่ซีรีส์ฟูยังไม่เล่นเนี่ยนะ ครับผม ขอเสียงตบมือให้พี่ติ๊กหน่อยครับ ซี อี โอ Stallion นะครับคนนี้นะครับ พี่ติ๊กจับรางวัลทางนี้นะครับ สักหน่อยเอาพร้อมยังพร้อมยังเขย่าขอเขย่าอีกหน่อยขอเขย่าอีกหน่อยเขย่าลึกกว่านี้เขย่าลึกกว่านี้ เลขต่อไปนี้นะจะได้บัตร บัตรหางบัตรของเขาจะได้มอเตอร์ไซค์ Stallion เซนทอร์สยามถูกต้องไหมเซนทอร์สยามหนึ่งคันนะครับ แล้วเลขนั้นได้แก่ ได้แก่ อ๋อโหหยิบหยิบขึ้นมาแล้วไอ้ดวงคนนั้นกำลังจะมานะดวงไปอีกแล้ว อ่ะฮะอะไรดีฮะ ขับวันนี้ขับกลับได้เลยใช่ไหมวันนี้ ขับกลับได้เลยด้วยฮะโอนที่หลัง เบอร์นี้ ผมขออนุญาตนะ ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยนะครับแจกมอเตอร์ไซค์ Stallion ได้แก่ พัชธิดาศรีจันทร์ พัชธิดาศรีจันทร์เอาแค่ชื่อนะ ได้ยินชื่อนี้มาข้างหลังเลย ฮะ มี Stallion อยู่แล้วก็ได้ใช่ไหม พัชธิดาศรีจันทร์นะครับเชิญเลยนะครับ เบอร์เธอเบอร์โทรเบอร์เธอเบอร์เธอไม่เบอร์เธอศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่แปดแปดจุดจุดจุดพัชธิดาศรีจันทร์ขึ้นมาวันนี้หน่อยขึ้นมาวันนี้หน่อยถ่ายรูปหน่อยขึ้นมาหน่อยเอาบัตรประชาชนมาหน่อย
ตื่นเต้นมากเลย
ให้ผู้หญิงได้นะผู้ชายเรานะ เดี๋ยวหลังจากนี้ตรงนี้เททิ้งหมดนะครับกล่องนี้ฮะและอีกกล่องหนึ่ง จะจับอีกทีนะครับเชิญถ่ายรูปครับ สวัสดีครับคุณผู้โชคดีนะครับคุณพัชพิดาถูกไหมผมอ่านถูกไหม พัชริดาศรีจันทร์นะฮะถูกต้องนะครับเกิดวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยจึ๊ดจึ๊ดนะโอเคให้นะนะจึ๊ดจึ๊ดให้เดาเองฮะ ยินดีด้วยนะครับ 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 อ๋อขับเซนทอร์สี่ร้อยอยู่และไล่เซนทอร์สยามไปด้วย ให้มันได้อย่างนี้สิชีวิตไม่ยุติธรรมเลยโลกนี้ ให้มันได้อย่างนี้สิถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยจุงมาเลยนะจุงมาเลยจุงมาเลย ท็อปจุงมาเลยเซนทอร์สยามจุงมาเลยจุงเสร็จแล้วซิลิฟูขึ้นเดี๋ยวยกลงแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวถ่ายรูปหน่อย พี่เล็กฮิวโก้ครับขออนุญาตเชิญขึ้นมาถ่ายรูปมอบด้วยได้ไหมครับมอเตอร์ไซค์ครับมาครับเชิญครับพี่เล็ก ขอเสียงพี่เล็กหน่อยครับ แกอยากจะเล่นมากแล้วฮะ เชิญครับพี่เล็ก ขับสี่ร้อยอยู่ได้สองร้อยห้าสิบด้วย ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับ อ่ะชักรูปสักหนึ่งทีครับชักรูปสักหนึ่งทีครับสามสองหนึ่ง อ่าเรียกรถเรียกรถพยาบาลมารับคนตรงนี้หน่อยครับรู้สึกฟุบแล้วนะครับฟุบแล้วฮะก้มแล้วนะ เขาทำเขาข้างบนมีอะไรกันเขาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เล่าให้เขาฟังด้วยนะเล่าให้เพื่อนฟังด้วยขอบคุณมากๆครับขอเสียงตบมือให้คุณพัชริยาศรีจันทร์หน่อย ขอบคุณมากครับ แล้วจะจะขายจะขายสี่ร้อยหรือว่าจะขายตัวนี้ฮะ ใช้สองตัวเลยนะฮะ โอ้โหเยี่ยมครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณ Stallion ขอเสียงตบมือให้ Stallion หน่อย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยบัตรประชาชนฮะทิ้งไว้ให้ผมแล้วขอบคุณครับ รถเอาลงเลยนะครับขอบคุณมากนะครับคุณท็อปนะครับคุณท็อปเนี่ยเขาเป็นเจ้าของธุรกิจหมูสามกลั้นที่อยู่ตลาดตรงนู้นนะครับใครไปทานได้นะครับคุณท็อปนะครับ หนึ่งคันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราทิ้งอันนั้นเลยนะครับทั้งกล่องเลยแล้วก็ จับใหม่นะครับ ไม่อันนี้ไม่ใช้ผมเก็บนะ ไม่ใช้นะโอเค วงต่อไปเป็นอะไรวงอะไร วงอะไร Silly Fools มันแอบอยู่ข้างหลังเครื่องครับพูดชื่อเพลงผิดนะครับ มันแอบอยู่ข้างหลังเครื่องนะครับ Silly Fools เขาเปลี่ยนนักร้อง คนนี้ฮะจี๊ดจ๊าดมากนะครับ แล้วก็เขาอยู่ภายใต้หน้ากากด้วยนะครับทั้งวงเลยนะครับ แต่หลายคนอาจจะอินคิดว่าเขามาจากรายการ The Masked Singer หรือเปล่า ชอบพี่หลังนะครับมีคนชอบพี่หลังมีใครชอบมีใครชอบพี่ต้นไหมครับ อ่ามีฮะอยู่แล้วนะ Silly Fools นะครับผม นะ ทุกคนต้อง ผมผมรู้เลยว่าทุกคนนะถ้าให้พูดชื่อเพลงนะมีเกินสิบนิ้วแน่นอน เกินสิบนิ้วแน่นอนวันนี้เขาจะเล่นเพลงอะไรบ้าง ลองถามกันนะ